สองคนที่เป็นพระเอกลิเก
ครับพี่
คณะ
นิรันดร์อภิวันท์อัญชลีครับ นิรันดร์นี่เป็นฉายาของผมพระเอกลิเกนิรันดร์ส่วนอภิวัน
ก็ฉายาของโต้ครับ
อัญชลีเป็นชื่อของ
คุณแม่
อ๋อแล้วเวลาเล่นแล้วเป็นพระเอกทั้งสองคนหรือว่าต้องสลับกันยังไง
เป็นพระเอกคู่กัน
คู่กันเลย
ไม่มีครับอะไรนะหมอที่บอกว่าพระเอกวาย
พระเอกสองคนไงเป็นลิเกวายหรือเปล่า
ยังไม่เฮ้ยน่า
จะต้องนะ
มันยังไม่มีนะตามธรรมเนียมลิเกเฮ้ยไม่แน่
ขอโทษนะฮะขออนุญาตตัวอย่างสักเล็กน้อยได้ไหม
พี่น้องตัวโต โต ตอม ขอมาขับกล่อม ลิเก
พระเอกน้องพี่ผู้มีเสน่ห์ เราไม่เกเร เลวไหล
ก่อนเล่นเกมขอกราบ
มาอ่อนแฟนคลับ ทุกคน
ให้ทายไม่ผิด สำริดผล
เกมนี้ขอชนคนชัย
มี ปรัชนี เป็นปริศนา
รายการรู้หน้า ไม่รู้ไว้ ขอบคุณครับ